คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ทำยังไงถึงจะรวยในปี สองพันยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ เป็นปีที่โอกาสทางการเงินเริ่มเปิดกว้าง มีเกณฑ์ได้รายได้ใหม่ๆจากหลายทาง ทั้งงานเสริม การลงทุน และลาภลอย แต่ต้องระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เพราะอาจทำให้เงินรั่วไหลโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง นิสัยการเงินของคนเดือนกุมภาพันธ์ เป็นคนคิดเร็ว ทำเร็ว มีไอเดียแปลกใหม่ หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งเช่นกัน จุดแข็งคือมีเสน่ห์ ได้รับการช่วยเหลือบ่อย จุดอ่อนคือขาดวินัยทางการเงิน สอง โอกาสทางการเงินปี สองพันยี่สิบห้า เหมาะกับธุรกิจออนไลน์ งานขาย งานบริการ หรือการลงทุนที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเพื่อน คนรู้จัก หรือการเดินทาง กลางปีถึงปลายปี มีโอกาสได้เงินก้อน หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่รอคอย สาม วิธีเสริมดวงการเงิน สีมงคลปี สองพันยี่สิบห้า ของคนเดือนกุมภาพันธ์ คือสีม่วง สีฟ้าอ่อน ใช้เสื้อผ้า เครื่องประดับ หรือกระเป๋าสตางค์สีนี้เพื่อเรียกพลังเงินทอง ฮวงจุ้ย วางน้ำพุเล็กๆ หรือตู้ปลาในบ้าน โดยเฉพาะทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เชื่อว่าจะช่วยหมุนเวียนการเงิน เครื่องรางมงคลที่เหมาะคือ หินอเมทิส หรือพญานาคเล็กๆ สำหรับพกติดตัว สี่ เคล็ดลับเสริมโชคเฉพาะปีนี้ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่นบริจาคน้ำดื่ม เจาะบ่อน้ำ หรือสนับสนุนการสร้างระบบน้ำ จะช่วยเสริมโชคทางการเงิน ถวายเทียน หรือหลอดไฟให้วัด เสริมแสงสว่างให้ชีวิตและการเงิน เลขเสี่ยงโชคที่ถูกโฉลกคือ สอง หก และ เก้า สรุป คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันยี่สิบห้า มีเกณฑ์รวยจากงานเสริม การลงทุน และโชคลาภจากคนรอบตัว ถ้ารู้จักควบคุมการใช้จ่าย และเสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับน้ำและแสงสว่าง เชื่อว่าการเงินจะมั่นคง และมีรายได้เพิ่มอย่างต่อเนื่อง ใครกด SUBSCRIBE กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ถูกหวย ขอให้โชคดีทุกงวดครับ